<laughs> สั่งต้นไม้มาจาก ส่งมาจากลำพูนครับ มันก็โดนทับมาเหมือนกัน ก่อนจะกล่องจะนี่หน่อย ดูสภาพก่อนกล่องก่อนก็ได้ เขาก็เขียนมาให้แล้วนะว่ามันคือต้นไม้ ก็ยังคงบูบี้ นี่เพิ่งนี่มาเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ต้นไม้จริงไหม มาดูว่าเป็นยังไง โอ้โห รอดไม่รอด รอดหรือไม่รอดครับ ประมาณสัก4วัน เหมือนไอ้ถ้าตามเนี่ยเขาเขียนว่า25นะ พิมพ์วันที่25ก็น่าจะ25ใช่ไหมวันนี้ที่28 25 26 27 28 4วันครับ ต้นไม้อยู่ในกล่อง4วัน มาดูซิว่าจะเป็นยังไง จะทนได้แค่ไหนอ่ะน้องอ่ะ เอาแล้ว ตื่นเต้น ตื้นตันใจ เดินทางมาไกลเหลือเกิน ส่งมายันที่ปัตตานีครับคิดดู เอาออกยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ คือ แต่ละคนก็จะแพ็คค่อนข้างจะ เหมือนกันก็ไม่ใช่ ก็ต่างกันไป ก็เลยแบบต้องดูก่อนว่าเขาแพ็คยังไง ไปกรีดมาจะไปโดนต้นไม้ไหม มีอะไรหุ้มแค่ไหน นี่ไงต้นไม้อยู่นี่ละ เห็นแล้ว เห็นไหม เกือบกรีดโดนแล้ว อันนี้ส่งโดย Best Inc Best Inc อะไรประมาณนี้ครับ มาดูสภาพต้นไม้กัน โอ้โห เฮ้ย นี่ ดูแล้วยังเขียวเขียวอยู่ เหลืองด้วย เพราะว่าน้องเป็น พืชเหลืองอะนะ มาดูกันครับว่าเป็นยังไง สวยไหมครับอันนี้ ลายแบบเข้มเข้มอันนั้นไม่เกี่ยว เฮ้ย อุ้ย โอ้ เอาอะไรออกก่อนดี โอ้อันนี้ครับเป็นแบบนี้กระถางมา มีถุง นี่ด้วย ถุงลมกันกระแทก ผมต้องหยิบอะไรออกก่อนเนี่ย หยิบไม่ถูกเลย ต้องขอดูระบบก่อน โอ้ ลากมาแล้ว ขอดูระบบจ่ายนะจ่าย เทปด้วย ต้องรื้อเทปก่อนนะครับ โอ้ ค่อนข้างแบบมีระบบนี่หน่อย มันมีเทปติดกันด้วย นี่ก็เป็นเจ้าแรกเลยที่มีถุงกันกระแทกด้วย เจ้าอื่นจะเป็น ระบบหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนี้นุ่น เจ้าแรกเจ้าที่สองอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คุ้นๆว่าเหมือนไม่มีหรืออาจจะมีหนึ่งเจ้าอีกหนึ่งเจ้า ที่ประมาณนี้ ลำบากอีกแล้ว คือมันค่อนข้างจะยากตรงเนี่ยครับ ตรงที่เราจะต้องแกะไอ้เทปพลาสเตอร์ใสอ่ะ อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆ บางทีเขาจะติด ส่งเดทไม่ได้อ่ะ บางคนเขาติดมาแบบโหไม่ได้ นึกถึงตอนแกะออกเลย เดี๋ยวก่อนนะ จูนแป๊บหนึ่งนะ บางทีเราไม่รู้ว่าอะไรควรเอาอะไรออกก่อนนะ นี่มาแล้วหนึ่งต้น ได้แล้วถุงนี้หนึ่ง ฮกหลงหนึ่ง ต้น ก็ ออกไม่ได้เว้ย ต้องเป็น ติดไว้ไหม มาแล้วอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ อีกต้นหนึ่ง โอ้สามต้นมีเหลืองด้วย มีน้องใบเหลืองด้วย เดินทางมานานเกิน โอ้ย ส่วนอันนี้นี่เดี๋ยวมาดูก่อน สลงจะหลุด นี่เป็น ดูนี้สิ โอ้ยอันนี้สวย อันนี้มาสภาพดีเลย มีรากน้อยๆงอกขึ้นมาด้วยเป็นตารากอะไรบน รากบนรากอะไรสักอย่าง โอเคถือว่า สมบูรณ์ครับ นี่ ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูแลนะจ๊ะอันนี้อันนึง นี่ก็พลูด่างอีกอันนึงโอ้ยชุ่มเลยชุ่มฉ่ำอยู่ อันนี้ก็ สมบูรณ์แหละครับเกือบสมบูรณ์อ่ะมีนี่หน่อย มีตรงนี้มัน เสียหายหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวใบใหม่ก็ขึ้นมานะ ก็เดินทางมาไกลอ่ะได้แค่นี้ก็ดีละ เข้าใจอยู่ อึ๊บไปเข้าก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์อันนี้ก่อนนี่ฮกหลง มาดูอันนี้ก่อนเลยกันเพื่อความตื่นเต้น นี่มันเหลืองๆ สามต้นอันนี้เหลืองใบเดียวหรือสองใบอีกใบหนึ่งเกือบจะ ไม่รู้จะยังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ โดยรวมโอเคนะเท่าที่เห็นภาพเนี่ยโอเคโอเค ถือว่าเขา ถือว่าน้องมีความทนแล้วก็ได้การห่อที่ดีมาด้วยนี่ การห่อของเขานี่ ที่บอกเขามี ระบบอะไรนะ ถุงกันกระแทก ถุงกันกระแทกแบบนี้ นี่แล้วก็มีกระดาษฝอยด้วย เป็นกระดาษฝอย นี่ตอนนี้นี่ขวด จะมีขวดด้วย ขวดห่อมาอันนี้กันกระแทกดี ห่อขวดเนี่ย หรือไม่ก็บางคนเขาจะใช้เป็น กระดาษ แข็งเนี่ยกระดาษลังนะห่อขึ้นมาอย่างนี้เลยตั้งแต่กระถางเลยน้องใบมันก็จะได้มีแบบพื้นที่มากกว่าในขวด ซึ่งจะคับแคบอะไรอย่างเงี้ย มาแล้ว เป็นไงกันบ้างมาดูกัน รอดไม่รอด โอ้โห ฮกเหลืองครับอันนี้ฮกเหลือง ก็ ค่อนข้างจะ บากบั่นมา เดี๋ยวต้องรอฟื้นตัวสีเสืออาจจะเปลี่ยนแต่สีชมพูนี้ยังอยู่ดีและที่มีปัญหาจะเป็นที่เป็นสีเขียวนี่ครับก็ออกเหลืองๆหน่อยละ เหลืองบ้าง เพราะว่าใบชมพูยังเด่นอยู่นี่ใบเหลืองไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกได้นะครับ เดี๋ยวน้องกำลังงอกหลอดใหม่มาอยู่นี่ หลอดใหม่มันก็ อาจจะอยู่ระหว่างจะเจริญเติบโตดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันเดินทางมาตอนที่นี่พอดี กำลัง ออกดอกนี้เราตัดออกเลย น้องเหลือง แล้วก็ทิ้งใบไป ปุ๊บ แล้วก็ตั้งให้น้องฟื้นตัวหน่อยก่อน เอามาอีก มาดูอันนี้มั่งสิ มีทั้งหมด3ครับอันนี้ฮกหลง มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห นี่ไม่มีเหลืองอันนี้มา3ใบสวยๆเลย ทำให้รู้ว่า ต้นไม้ออนไลน์ก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปครับ อันนี้คอหักหน่อย อันนี้อาจจะเตรียม สู่นิทราหน่อยกับดาว แล้วก็มีหลอดด้วย มีหลอดใหม่ หลอดใหม่กำลังเป็นหลอดอยู่นี่ เล็บก็สกปรกผมไม่อยากให้เห็นเลย ไม่ได้นี่เลยครับ มันกำลังอยู่กับต้นไม้อยู่นี่เหลืองๆหน่อย รอฟื้น 2 อันนี้สุดท้ายวันนี้ใบสีชมพูชัดเจนเลยสวย ดูเข้มสวยดิ อันนี้แกะ ดูแล้วเจ้านี้คือ แค่เอาออกมายากตอนแกะกล่องแค่นั้น เพราะว่ายังจูนอยู่ว่ามันติดอะไรพ่วงติดอะไรบ้างอะไร แต่ว่าพอมาแกะอันนี้นี่แกะง่ายจริง แกะง่ายแกะง่าย ก็กรีดแค่นี้แล้วก็เราก็ ไม่ได้พันอะไรมั่ว แล้วก็แพ็คมาดีด้วยอันนี้ แพ็คมาดี แพ็คมาแบบ ไม่ลำบากเราที่จะต้องระวังโดนใบโดนอะไรขาด แล้วได้แล้ว โอ้โห อันนี้เหลือง1ใบเดี๋ยวเราตัดออก น้องที่ใบใหม่ ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้เจริญเติบโต ดีขึ้นเพราะว่าเขาจะได้ไปเลี้ยงนี้ไม่ต้องไปเลี้ยงใบ เก่า ที่มันไม่โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ มาดูมุมกล้องนี้บ้างสิ โอ้หล่อจังเลย อันนี้ครับ การสั่งออนไลน์ก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหน้องถือว่าแข็งแรงมากเขาส่งต้นที่แข็งแรงมาด้วยไง คือต้นไม้มันแข็งแรงด้วยครับมันก็เลย นี่ลูกเด็กอยู่ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม อันนี้เดี๋ยวตัดทิ้ง ใบไปเลยน้องจะได้โตขึ้นใบใหม่จะได้โตขึ้น เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมาจากใบไหนอันไหนเอามีอันนี้ทิ้งใบไปหนึ่ง คานี่ คาที่เขาเรียกตายคาที่ ตายคาที่ไปหนึ่ง <laughs> หนึ่งใบ ก่อนนะปุ๊บ ก็ อันนี้ตัดออก มีหนึ่งใบเล็กกับหนึ่งหลอดมาใหม่อยู่ โอ้อันนี้เลี้ยวโค้งมาด้วยตีโค้ง ย้ายก่อนย้ายฝั่งให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ โอเค ได้แล้ว หนึ่งต้น สองต้น สามต้น อืช อันนี้คอตกคอตก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงคอตั้งอ่ะ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ โดยรวมถือว่า แจ่มเลย แจ่มเลย ต้นไม้ออนไลน์มันก็ ไงมาได้แบบดีมาก สภาพยัง กริ้งอยู่อ่ะ ดูดิ โอ้โห ไปแล้วครับ